ใครเคยเห็นรถเบนซ์กันกระสุนบ้างไหมครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูครับ มีไม่กี่คันในไทยแน่นอนครับผม มองภายนอกเนี่ยเราก็นึกว่ารถเบนซ์ทั่วไป แต่เอ๊ะทำไมที่ยางมันดูหนาๆพิเศษแปลกๆ ไอเราก็เริ่มชักสงสัย พอเปิดประตูรถเข้าไปเท่านั้นแหละ ไอ้ยากระจกหนาสี่นิ้ว ประตูหนักอึ้งเลย กันกระสุนเต็มลำครับคันนี้ ลองเคาะกระจกดูมือแทบแตกนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูโอ้โหหนาเกือบคืบ อันนี้ประตูหลังนะครับมาดูเหมือนกันเลยนะครับ คันนี้นะครับไม่ใช่แค่หน้าหลังนะครับ แต่กระจกเนี่ยจะกันกระสุนทั้งคันเลย รุ่นนี้นะครับเราจะเรียกว่า เอส หกร้อย กาซีดานลองนะครับ เป็นรถที่สั่งทำพิเศษเอาไว้ใช้หลบหนีการก่อการร้ายหรือการจู่โจมโดยเฉพาะ โดยมันสามารถกันกระสุนได้ในระดับเจาะเกราะ มาพร้อมเครื่องยนต์ วี สิบสอง ขนาด หกพัน ซีซี เพื่อรับน้ำหนักรถที่หนักถึง สี่ ตัน ยางชนิดพิเศษที่สามารถขับหลบหนีได้ไกลถึง สามสิบ กิโลเมตร แม้ไม่มีลมยางเลย เรียกได้ว่านี่คือรถถังฝั่งธนของแท้เลยครับ หากคุณชอบสาระความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ Mercedes-Benz กดหัวใจและกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับ